เฮียตี๋จัดให้ ยวบยวบ ยวบยวบ
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
มาครับมากินข้าวกับพี่หลงจงเออ
มาพี่น้องเอ้ย
มา อร่อยยวบยวบนี่
ยวบ
วันนี้เราอยู่กับเฮียตี๋จัดให้
ยวบ เอา
ยวบยวบครับยวบยวบครับ
เอ้า พี่หลงจง โอ้โห
มานั่งอยู่นี่นะพี่หลวง
บอกเจอได้ มีคลิปหนึ่งบอกเจอได้พี่หลวงจงจงเจอกูแล้วก่อน
ได้ อ่า ครับผม
เจอได้หลวงจงอะ
อ่า
ฝากถึงหลวงจงด้วยคลิปเนี้ย
อ่า
ใครเป็น เอฟ ซี หลวงจงอยู่
อ่า
ที่ เราไปล้อเลียนเขา
อ่า
นะแต่จริงก็ไม่ได้ไม่ได้การล้อเลียนเขาเรียกว่าแหมสร้างกระแสพี่ด้วยใช่ไหม
อ่าได้ ได้ครับผม
เสร็จแล้ว พี่หลวงจงไปเปิดเจอเว้ย
เออ
โทรมาหากูเลยตอนคืน เดี๋ยวเจอเลยจองตั๋วเครื่องบินให้พี่ด้วยโอ้โห
เออ พี่หลวงจงว่าก็เล่นกับพี่หลวงว่ะ
อ่า
พี่หลวงจงเลยมาเลยครับ
อืม
มาตามกับตาของ น้องเฮียตี๋จะนาย
อืมยวบยวบ
จริงๆแล้วเว้ย
ยวบยวบเลยครับพี่หลวงครับ
จริงๆแล้วนะผมไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวเลยนะคือ
อืม
ตัวจริงเป็นไงพี่น่ารัก
ครับน่ารักมากเลยครับน่ารักมากเลย
อืม
ถ้าได้เจอตัวจริงครับ
เราเนี่ย
พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมหน้าพร้อมตา
ดูวะ นี่แล้วพี่ พี่หลงจงแกเป็นคนที่ ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ถือตัวอะไรนะ
ครับ
ครับผม
คนติดดินนะ
ครับ
ติดดิน
ใช่ไหม
พี่หลวงจงอายอายกับบานบานกับ
ดูดิ
อืม
นี่ไม่เชื่อกล้องลองแพนดู
อืมมันมาก
กล้องลองแพนฝั่งนี้ดูแม่งเหมือน
อืม
นักโทษต่อแถวกำลังข้าว
ยวบยวบไหมยวบยวบไหม
ยวบยวบ
อ้าว เดี๋ยวก่อน อันอันนี้เป็นไมค์ เฮ้ย
เอามา
เอาเลย โอ้โห
ไอ้งูมาเก็บเก็บ้ไว้ไปเลย
โอ
ตกใจไปเลยฮะ
ไอ้ยานึกว่างูจริง
ว่างูจริง
หลวง ไอ้หัวใจไปอยู่ที่ตาตุ่มเลย
โอ้โห
ไอ
อ่ะ
้
อ่ะ อันนี้ก็ ก่อนที่จะรีวิวรถ
ครับผม
เรามารีวิวกินข้าวกันดีกว่า
รีวิวกินข้าวก่อนรับประทานอาหาร
กินข้าวกับพี่หลวงจง
ครับผม
นี้ ต้องพูดเหมือนพี่หลงจงให้ได้ ต้องพูดเหมือนพี่หลงจงให้ได้ เฮ้ยไม่ เราให้พี่หลงจงอันนี้สรุปเป็นไม้นะครับ
พี่หลงจง
พี่หลงจงแบบแบบมากินเขา
มาครับพี่น้องมากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าครับ วันนี้พี่หลวงจงไม่มีไรมากับพี่หลวงจงมีน้ำจุบครับ
มีน้ำจุบ
แล้วกับปังโนดรสๆพี่น้องเออกะแขนนี่ครับ
อ่าอ่าโอเคทีนี้เอาไอ้นกก่อน
โอ้โห
ไอ้นกโอ้โหเสียดายกูไม่มีฟิวเจอร์บอร์ดอ้าว
ผมบอกไปเลย
ให้พูดแบบพี่หลงจงเมื่อกี้
ปีหลวงเล่นซะยาวเชีย
มาครับเอา
มาครับมาครับ มากินข้าวกับพี่หลวงจง
ไม่จ่ายไม่จ่ายเอาไหมเอาไหม
ไม่ใช่เอาไม่เอา
มาครับ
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 มากินข้าวกับพี่หลวงจงว่า
มากินข้าวกับพี่หลวงจงวะ
ไม่ใช่มากินข้าวกับพี่หลวงจงว่า
มา มากินข้าวกับพี่หลวงจงวะ
อ่าสอบตก
ตีกันตีกันตีกัน
สอบตกสอบตก
เออจบตกจบตกจบตก
สอบตก สอบตก
เอาเอา
พี่หลงจงบอกมาครับไอ้นก
เอาเอาเอาไอ้
ไอ้นกบอกหมาครับหมาครับไอ้เหี้ยหมามันน่าอยู่
ไอ้น้องเออน้องมีเหมือนไหม
ไอ้ นี่คนใต้นี่คนใต้เอา
อ๋อคนใต้
นี่คนใต้นี่คนใต้เลย
อีกทีนึง มาครับวันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงว่านี่ครับ
โอ้โห
เออไกลๆว่า
อันนี้ผ่านอันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
เออผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย
อันนี้ผ่าน อ่ะมา
อ่ะ มาครับ
มาครับวันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจง
นี่เล่งแบบนี้ เดี๋ยวต้องให้อันให้ดีก่อนไม่มันนี่อักเดียว มาครับมากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องเอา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 
มาครับ วันนี้มากินเกากับพี่ร่องจ้องเนี่ย
เออ
ยวบยวบเลย
ยุบยุบ
ไปซ้อมมาใช่ไหมเมื่อคืน
อ้าวมึง
นั่งท่องทั้งคืน
มาครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจง
วันนี้วันนี้ว่า
ไอ้เหี้ยแม่งไปสุพรรณนี้อ่ะ
มาเอาเอาเอาแบบภาษาเอาแบบภาษาใต้คน
คนอีสานเอาภาษา
อีสานดีกว่าเออเอามามาครับวันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงวะ
เอา
ได้ไหม
มาครับ
เอา
เอา
มาครับ
มาครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจง
เออนั่นแหละ
โอ้โหโอ้
ยวบยวบ
ไอ้เหี้ย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาที่ถนัดก่อนเอาลิ้นลิ้นออกมา ลิ้นลิ้นออกมาสิ ลิ้นออกมา ลิ้นลิ้นออกมา เอามา
มาครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงว่า
อ้าวโอ้ยไอ้น่ะโอ้โหยาวซะด้วย
ยาวด้วย
ยาวซะด้วย อ้าว
เอาเอาเอาใกล้ไม่ที่ใกล้ส่ง
ส่ง ส่ง เอ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้วิธีถนัดเอาวิธีถนัดก่อน
วิธีถนัด
วิอ่า
วิธีถนัด
เอาลิ้นลิ้นมา
วิธีถนัดเอาลิ้นเอาเออ
ลิ้นมา อ่าเอาไป
ไปวิธีถนัด
อ่ามาครับ
วิธีถนัด
มาครับ
มาครับ
เดี๋ยวลิ้นต้องออกมาด้วยตอนมาตอนมาบอกพูดมาครับแล้วแลบลิ้น
ไม่เอา
มาครับ
ออก อะไรแล้วออกมา
มาครับ
มาครับมื้อนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจง
โอ้ยกินข้าวพี่หลวงจงแม่มึงนี่ อ่ะอ้าวสุดท้ายแล้วใครรับชะตากรรม
โอ้โห
เออ
แปรงฟันกันปะเนี่ย
ไปหนู
มา
นี่ ไปกินข้าวกับพี่หลวงจงวะ
จะโดนอ่ะ
มาเดี๋ยว
อ่ะ
ชุบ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 
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้โห
เฮ้ยกระโดดใส่พี่หลวงเลยว่ะ
อ๋อมันต้องอร่อยเหาะใช่ไหม
โอ้มัน เฮ้ยมันได้ feel นะ
อ๋อ
ไปกินกินอยู่ครับโอ้ร่อยจังหู้อย่างนี้ครับ นะ
เออ
เดี๋ยวลืมเปล่าแล้วพี่หลวง
อิ่มแล้วพี่
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว
ถูกเอาสองสามแล้วครับ
เอาสองสาม
เดี๋ยวให้กล้องแพนไป
อ่ะ
ไปดูกินวิธีการกินกินคำใหญ่ๆเขากินกันยังไง
เขาต้องกินกันกันใหญ่ใหญ่
อืม แต่จริงๆแล้ว น้องๆพวกเนี้ยถนัดกินแตงกวา
ได้
กินเป็นไหมแตงกวา อืม
ไปถนัดกินมะเขือ
เอาแก
เฮ้ย
พี่ผมไม่กินนะให้ผมกินจังเลยอ่ะ
เออ เล่นเลยดีกว่า ขอ มีดอันหนึ่งครับ อันนี้ผม
ไป ใช่เหรอ
เขาเรียกแบบ สบายๆนะพี่นะเป็น
อ๋อนี่อยู่กันแบบนี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่
แบบนี้ทุกวันครับ
อ๋อ
เป็นกันเอง
อยู่กันนี้ทุกวันนะอืม
ก็
ก็มีความอบอุ่นดีนะแต่น้องเฮียตีน่ารักดีครับมาเห็นตัวจริงแต่ก่อนพี่หลวงจงนี่โตนะครับเก่าอยู่หน้าก้อนพี่หลวงจงว่าเอ้ยอะไรวะ
ครับ
เพราะว่ามาเห็นเขาที่กรุงเทพ
ครับ
เออเราก็ว่าเออ นี่ใจน่ารักดี
ใช้ได้
นี่ได้น่ารักครับน่ารักมากเลยครับ
น่ารักเอาไปฆ่าที่บ้าน <laughs> เฮ้ยเห็นพี่หลวงจงหน้าโหดๆอย่างงี้ตัวจริงไม่โหดนะ
เออ
ไม่โหด
นิสัยน่ารักนะ
อ่าครับ
เออ
น่ารักไปฆ่าหลังร้าน
หน้า หน้าตาครับไม่เหมือนกับกับนี่ใช่
อ่า
โอ้โหจริงๆพี่พี่เป็นคนอ่อนโยนฮะ
ได้
เป็นคนแบบ โอ้โหเยี่ยมมีดอันเบิ่มเลยว่ะ
อืม
เฮ้ย
ครับ
ไป กินผักเป็นไหมหนูหนู
มากินผักกินผัก
วันนี้ พี่หลวงจงทำให้กินเลยนะครับเนี่ย อ่ะมา
นี่ปกติน้องเฮียกินอาหารตายใช่ไหมครับปกติ
กินกินครับพี่ปกติกินเงี้ยฮะมีเมียเป็นคนใต้ครับ
อ๋อ อ๋อครับ
อ่า
อ่ะยบยบยบ
อ่า ยวบยวบ
ยบยบ ยบยบไอ้ไป
ยวบยวบ
หยวบหยวบไหม
ยบยบ
ยวบยวบ
ยบยบคำใหญ่ๆ
ยวบนะ
อ่ะอ่ะ
นั่นบอกกินแล้วต้องกระโดดอ่ะ
อืม
เอาวางจานวางอะไรเรียบร้อย
อืม
กินไปแล้วกระโดด
กระโดดไม่ต้องไกล
แล้วห้ามไปถุยทิ้งนะห้ามไปถุยทิ้งนะ
ผมไหมพี่
อื
ไม่ขม
ม อ้าววันนี้กินข้าวกับพี่หลวงจงอ่ะ
วันนี้กินข้าวกับพี่หลวงจงครับ
วับ
อ๋อ
เอาละ
อ๋อ
เอาละ
โอ้
โอ้
เออ
เออ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ไปนู่นไปนู่นไปนู่นไอ้สัส โอ้โห
คุณไปเขาไม่กินผัก แม้แต่ผักชียังไม่กินเลย วันนี้มากับหลวงจงโดนนะ
อ่ะมาอ่ะ วันนี้อะไร
วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจง
โอ้ย
หวานเจี๊ยบ
เอาโดด
เออ โอ้ มามามา
นี่ผมยอมกินผักหมดถาดผมไม่กินน้ำซุป
ไม่กินน้ำซุปอ่ะ
ใช่
เอานี่ดีกว่า
ยุบยุบ
โอ้ยสบาย
โหดไป
ศิลป์บอกยอมกินผักหมดถาดนะเดี๋ยวผมป้อนเอง พูดก่อนพูดก่อน
ยวบยวบ
ตีนลงจานข้าวเลย โอ้โห นะอ้าวจะกินอะไรอ่ะ น้ำชุบไม่กินอ่ะ นี่ทีเด็ดเลยนะ
เออ
กินเป็นไหมหรอน้ำจุ๊บ
วันนี้อะไร
วันนี้มากินเขากับพี่หลวงจง
เออ เอออยู่เราเนี่ยกินได้ไหมน้ำซุปกินได้เออ เออ
ยวบยวบ
วันนี้ แดกทั้งก้างไอ้สัตว์ อ่ะอ่ะวันนี้
วันนี้เรามากินข้าวกับพี่หลวงจงครับ
แดกทั้งก้างเอ้า
ยวบ
ยังไง
วัวหมู
เฮ้ยอ้าวโอ้ย นะอ่ะก็เป็นว่าสนุกสนานหอมปากหอมคอนะก็ขอบคุณแขกรับเชิญ
ครับ
พี่หลวงจงนะครับที่มาสร้าง
เลยครับ
ความบันเทิงแล้วก็ มาสร้างคอนเทนต์ดีๆให้กับเรานะหวังว่า วันหนึ่งวันใดถ้าพี่หลวงจง ดังแล้วรวยแล้วจะไม่ลืมน้องคนนี้
ครับไม่ลืมกับน้องไม่ลืมเลยกับน้อง
วันนี้ก็
การน้องก็เหมือนกันนะแต่ว่ารวยแล้วก็อย่าลืมพี่หลวงเหมือนกัน ชวนพี่หลวงจงมาแล้ว
ได้ครับ พี่หลวงจงดักคอกูแล้ว อ่ะอ่ะงั้นก็วันนี้เราลา พี่หลวงจงไปพร้อมกับชาวคณะเฮียตี๋จัดให้เลยแล้วกัน
ครับ
นะฮะถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่า เขาเรียกเขาเรียกว่าล่วงเกินประการใด
ครับ
เราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ครับไม่รื้อกับน้องครับ
นะครับ
A few moments later.
อ่าพี่หลวงจงกินข้าวเสร็จแล้วอ่ะพี่หลวงจงว่าเยารถเรื่องครับนะก้อนสักกันเลยน้องเฮียตี
ได้เลยครับพี่ได้เลยครับพี่
แล้วตึงมีตัวไหนมั่งกับแบบไหนมั่งช่วยแนะนำให้พี่หลวงทีสิ
โอเคก่อนอื่นเลยครับขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้าเป็นสาขาที่หนึ่งสำนักงานใหญ่นะครับและสาขาที่สองอยู่ที่ชลบุรีแยกเฉลิมไทยอยู่ตรงป้าย
อ่า
ป้ายเลย
อะไรนะ
รถรถไอ
ประจำทางรถตู้รถตู้รถตู้ฝั่งตรงข้ามอืม
รถตู้แล้วก็รถรถรถโดยสาร
อ่ารถโดยสาร
ของพนัสนิคม
ใช่ใช่ของพนัสนิคม
อ่าอยู่ตรงแยกเฉลิมไทยนะฮะอ่ะสำหรับ รถที่พี่หลวง จะใช้แล้วตอบโจทย์เลยคืออย่างนี้มันมีมากมายเลยพี่
อ่า ครับ
ไล่ตั้งแต่เวทเล็กๆยันเวทใหญ่ๆสามร้อย หกร้อยห้าสิบซีซี
อ่าตัวพัน
นะแปดร้อยซีซียันพันซีซีมียัน เอส พัน ดับเบิล อาร์ แซดเอ็กซ์
อ่า
สิบ นะแต่ ผมว่าพี่เหมาะคันนี้
ใช่
กันนี้นะ
คันนี้คันนี้ฮะ
แล้วก็พี่หลวงจงจบกันจบตั้งซี่ตั้งรูปตรงไรเรียบร้อย
รถสวยแน่นอนครับคันนี้คือเจ้า Ducati Diavel พันสอง ปี สองพันสิบสาม อุปกรณ์ตกแต่งนี่ของแต่งนี่พี่หลวงเชื่อผมไหมว่า full carbon คาร์บอนรอบคัน
อ่า
นะท่อเทอร์มิโนนิแท้จากศูนย์
อืม
ของของแต่งคันนี้นะประมาณ หนึ่งแสน บาท
โอ
อืม้
ครับ
ใช่แล้วรถเนี่ยราคาไม่แพงด้วย
ครับ
ออกศูนย์ตอนมือหนึ่งนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทแต่ว่าวันนี้ผมจัดให้พี่หลวงเลย
อืมได้ครับเนี่ยพี่หลวงจงเอากันนี้เดี๋ยว อันจะเลยกันนั่น
เฮ้ย ไปควักแล้ว
เนี่ยเอากันเนี้ยเดี๋ยวป่าลบหนาก้อน
โอ้ย้
โอ ย
นี่คนจริงนะ
เอาเลย
นี่คนเก่งคนเก่งคนเก่ง
คนจริงคนจริงคนจริง
พี่หลวงจัดเจนนี่
คนจริง โอ้โหอ่ะ
ยวบยวบ
ยุบยวบถ้าอย่างนั้นก็กุญแจอยู่นี่แล้วเอกสารอยู่ด้านหลังนะถ้าพี่หลวงจงชอบแล้ว
อ๋อ
เชิญเลยครับ
จัดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หลวงจงก่อยมาเยี่ยมไม่นะน้องเฮียตีนะ
ได้ครับพี่ ได้ครับเป็นเกียรติมาก
โอเค
เก้ไปหนาก้อนไม่รู้ป่าได้ตึงมันได้เอาแต่ อ้าวไว้เต็มตีไปเลย
ได้ครับ โอ้ย โอ้ย ยอด โอ้โห ของจริงของจริง ไปพี่สวัสดีครับ
เอาเลยเดี๋ยวพี่หลวงมาเยี่ยมเลย
สวัสดีครับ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 
เอาเลยเอา